คือผมเพียงคัดไปถามเขาว่าพรุ่งนี้คุณมาไหมครับวันศุกร์ใช่ไหมหยุดค่ะพรุ่งนี้คุณมาไหมครับหยุดครับหยุดครับในเมื่อเขาหยุดกันหมดผมก็ต้องหยุด
คนศาสนาอิสลามเขาไม่อยู่ก็ขายเหมือนกันวันรายอแต่ว่าวันนี้ปิดปกติ
แสดงว่าวันนี้เป็นวันแรกที่
วันแรกที่ปิดปกติ
ตลาดร้างเป็นตลาดร้าง
อ๋อให้รู้ว่าตลาดร้างเลยว่าคนไม่กล้าขาย
7 วันหลังจากวันศุกร์ที่สายบุรี คนก็กลัว แล้วก็เราไม่มีมาตรการชัดเจนนะครับรัฐบาลไม่มีมาตรการชัดเจนที่จะ หนึ่งการดูแลประชาชนการสร้างความเข้าใจการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ การที่จะต้อง ออกมาชี้แจงนะครับในภาพรวมให้ทราบว่าความจริงมันคืออะไร อะไรคือความจริงอะไรคือข่าวลือ
ผู้ค้าขาย ที่มาจากชนบทนะฮะเช่นว่ารถขายผักรถขายอะไรตามชนบทอ่ะเขาจะหยุดหมดเลยพอหยุดปั๊บแม่ค้าใหญ่ที่เขาสั่งของมาจากราชบุรี เขาก็ต้องหยุดไปโดยปริยายในเมื่อหยุดปั๊บพวกแม่ค้าที่ว่าแผงลอยเล็กๆในตลาดเขาก็ไม่มีของขายเขาก็ต้องหยุดโดยปริยาย
ไม่กลัวเราต้องมาขายอยู่แล้วแล้วเพราะเราต้องส่งลูกเรียน ถ้าหยุดไปหนึ่งลูกเรียน2 คนต้องเท่าไหร่
นี่ครับ
อาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับผม ก็ถูกเหตุการณ์ระเบิดคาร์บอมซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต6คนแล้วก็บาดเจ็บ40รายเนี่ยก็จะเข้าไปดูในบรรยากาศวันศุกร์วันนี้ครับ ว่าจะมีการเปิดร้านค้าหรือบรรยากาศเป็นยังไงครับผม
ได้ข่าวทำนองว่ามีโรงเรียนปิดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ช่วงเช้าก็มีสายข่าวครับมาแจ้งว่ามีโรงเรียนปิดก็ นี่ก็กำลังจะเดินทางไปดูครับว่าเป็นโรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนสอนศาสนาซึ่งปกติโรงเรียนสอนศาสนานี่วันศุกร์เขาจะปิดอยู่แล้วแต่ทีนี้จะลองไปดูว่าโรงเรียนสอนสามัญเขาปิดด้วยหรือเปล่าก็จะลองกำลังเดินทางเข้าไปดูครับ
ไม่เกิดเหตุระเบิดมันไม่ใช่ยิงนะ
สายบุรีนะ
มันจะไม่แรงถึงขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเรื่องสายบุรีเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันของจริงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างคนที่ในตลาดที่เขาพูดเนี่ยเมื่อกี้เนี้ยผู้ค้าเนี่ย คนที่เป็นประธานนะเขาบอกว่า คือปัญหาคือตอนนี้คือทุกคนรู้สึกว่า มันจริงเพราะว่า สายบุรีเกิดขึ้นระเบิดแล้วเราจะ ผิดปกติไหม ออกมาทำงานกันวันศุกร์
หน้าที่ของเราคือนำเสนอ อะไรจะเกิดขึ้น เราก็ต้องนำเสนอ ใช่ไหมครับพี่น้อง
3 คนกับพี่ชาย วันนี้ที่เขามากระบะเห็นชัดไหม
อ๋อนี่มาแบบเป็นในรถแบบนี้เลย
มา วีโก้คันนี้
ทุกคนอยู่ในภาวะหวาดระแวงหวาดกลัววิตกกังวล ตอนนี้ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะที่ต้องออกมาชี้แจงออกมาให้ข้อเท็จจริง นะครับว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเฉพาะข่าวลือหรือเปล่านะครับและการมาเตือนไม่ให้ขายของ นะครับไม่ให้เปิดธุรกิจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เป็นการพูดคุยกันเองหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ถ้าผู้ค้าคือเขา คือไงอ่ะเขาขาดความเชื่อมั่นในความปลอดภัยครับ คือพูดง่ายๆว่า ไม่สามารถคือว่าสร้างความเชื่อมั่นนะครับประชาชนได้ครับ